มาจ้า ไข่ลูกสะใภ้จ้า ว่างๆจ้า มาทำการทอดไข่ดาวค่ะ เฮ็ดไข่ลูกสะใภ้จ้า ถ้าเป็นไข่เป็ดได้แฮ่งสิสวยเลยค่ะ เพราะว่าไข่เป็ด ไข่แดงมันสิเหนียว เพิ่นสิเป็นยางมะตูมค่ะ เวลาเราทอดจั่งซี้ อันนี้เราบ่มีไข่เป็ดเราก็ไข่ไก่น่ะเนาะค่ะเนาะ แต่เฮ็ดให้มันกรอบกรอบ ไข่แดงนุ่มนุ่มค่ะ มาเฮ็ดกันเลยจ้า พอเสร็จแล้ว กรอบเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเจียวหอมค่ะ เจียมเจียวหอม ทอดบักพริกนำก็ได้ค่ะ ทอดพริกใส่นำ ทอดพริกแห้งเด้อค่ะเด้อ พอเจียวหอมเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเฮ็ดน้ำราดเลยค่ะ พอน้ำราดเราก็สิมีน้ำมะขามเปียกค่ะ เฮ็ดน้ำราดก็มีน้ำมะขามเปียก ปรุงรสตามชอบล่ะค่ะ ออกเปรี้ยวหวานจ้า พอเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ